ทีมงานลายอะไรมื้อนี้เออโลได้มื้อนี้ได้นี่นี่
โลอยู่ป่าอยู่บโลเท่าบ้านโลลุดะ
เออ นี่ทุกคนนี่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  นี่ เด้อเด้อเอ้า อ๋อตัวทุกคนนี่
ตามลงมาพี่เอากระซ้ำมาพี่
เนี่ยมันละมีได้ปูได้ปลาแล้วมื้อนี้
โอ้ มันเด้อ
บักดุก
นี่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 
อืม
นี่สีละ กับเจียมกล้อง
อ่า อืม
เอาจำดาบตลาบตลาบตลาเลย
ภาษาเพลก็มีแล้ววันนี้ทุกคน
นี่เห็นบ่
ลงน้ำกับมันเฮาป้ากับมัน นี่โอ้โถ สำแขนโป้งทุกคน กำจนบ่หุ้มทุกคนกำคัด ไปได้บ่นี่ สบายดีทุกคนสบายดีสวัสดีนะ มื้อนี้มาลงหนองปลาทุกคนเลย <laughs> มาลงหนองปลาพอดีทีมงานโซนกันมาลงหนองปลานะนี่หลายคนเลย นี่บอสซินก็มายุกตุกตุ้ยเบแก๊สหนึ่งหนลงมานี่ อ๋อ เมาเต็มที่มื้อนี้คณะทีมงานลงก้อนแล้วพวก หน้าในพันอมทุกคนเลย มาลงหนองปลาหนองสาหน้าในพันอมนี่ ปอเต้า ทีมงานลายอะไรมื้อนี้ <laughs> โอ้แต่พานบุญก็ลงแล้ว ป่าธรรมชาติทุกคนเลยหนองป่าธรรมชาติ นี่ พานบุญพานหำครบมื้อนี้นะ โอ้ พานอมนี่ รอได้มื้อนี้เลยทุกคนเลยเออรอได้มื้อนี้เลยนี่นี่
โลอยู่ป่าอยู่บโลเท่าบ้านโลลุดะ
เออ เอา เดี๋ยวลงกับทีมงานเขาทุกคน ลงน้องก็มาสิ่งกัน โตน้ำก็ แห่เขาก็มา เฮ็ดพันหำเอาไหม
บ่แม่นขี้เหงื่อ
ที่ตมหมูแห้งน้าผู้หุ่นเลยผู้ เอาหน่อยไหมแต่เอ หน้าชนน้องนะหน่อยไหม
อืม
เด้อเอาก่อนเด้อ ยอมเด้อว่าเธอจับจับขวดจุดสั่น
อืม เฮ้ยเมาเป็นเมาเนาะ
สองมือสองคืนเลย
<laughs> แห่ขวางหาเท่านั้นเลย
เอาแล้วลงเขาบ่แสดงมันได้เพื่อนนะ มันผมลง เพื่อนมันจะหึ่นวะ
เอาเอาดิ มันติดอยู่ตัวเก้านะ ต้องขึ้นมาแล้วเก็บบ่อยากลงทำไมวะนี่นะ
จบจบ
มันก่ายล่างเลย นี่มัน มันเป็นพระเอกมันเป็นโจร
โอ้มือโปโป้น่ะไปเอาเข้าป่าละ
กัดเพื่อนนะ
อ๋อนี่ทุกคนนี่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  นี่ เด้อเด้อเอ้า
น้อย
เอาไหมเก็บเอาพี่นี่เก็บเอาพี่นี่ หมดแล้วเพื่อนเขาโด่งโด่งมาเอาปลาเข้าไปเอ็ดโคได้ตัวปลาขาวเยอะก้อยนะ หมดแล้วโคดูน้ำพี่เลย โคหลุมโคอยู่เท่านี้น้ำไหม โคปลาขาวตัวเยอะก้อยนะ เอากระซ้ำลงมาพี่
อ๋อตัวทุกคน
เอากระซ้ำมาพี่
ป่าสะแงงทุกคน
เอาซ้ำเอาเอามาซอกเก็ตให้เลย
ไม่ติดปลาโคตรนะปลา
อืมปรากฏบ่ซะ
เออ ปลาโคตรจะนะปลาปลาจะแง่งมาบุญ
ว่าปรากฏ มาถึงไอ้มันน้อยพัน
โอ้ทุกคนสองแต้มแล้วบอสินนี่ เด้อ
เอาเลยอ๋อตัวใหญ่นี่นี่
รอดหมดแล้ว คน แนวแก้หนาวมาแล้ว เออเราขาว <laughs> แสบคอเจ้าแล้วแบบนี้เนาะ
เก้ข้าวซะก่อนพี่น้องเอ้ย เก้ข้าวเก้ข้าว
เอ้าเฮ็ดเพื่อนะ ทีมงานไมโครเฮ็ดโคท่าทุกคนเลย ได้หลายเติมเลยเด้ โอ้ตัวใหญ่เนี่ยได้ สองสามตัวแล้วนี่ทุกคนเลยนะ
ตัวหนึ่งอยู่คลองนะแตกเยอะเมื่อกี้นี่ดิ
เราเห็นปง เฮ็ดโคท่าทุกคนเลยผู้ลงก็ลง ไป ย้ายขึ้นไปทั้งเทิงน้ำทีมงานก่อนพวก เขาขึ้นไปฟาดทั้งเทิงแล้ว ว้าวหลายคนเย็นเถอะเนาะ
โอ้ยน้องนี่ก็เลยกิน ยูทูบเบอร์
เฮ็ด น้ำมันเรามีได้ปูได้ปลาแล้ววันนี้
แกหนาวก่อน
เออแกหนาว
ยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งนี่
ย่อบังโนสติน เนาะอยู่กับยังเขานี่ก็เออ
ต้องดู
ที่เลยย่องด้วยฮะ
นะ
เออ
เฮ็ด
เลย
ได้ป่ะโอ้ยได้อยู่ได้อยู่เด้อ
โอ้
มันอยู่มันอยู่
มันอยู่มันอยู่ฮะ โอ้ตู้ป่าน้อยนะ เอามาหักคอ
แซ่บอยู่เลยมื้อวิ่งกินก็แซ่บอยู่เด้อ
เปล่า
เป่านี่
โอ้โห เอาเอาเอา
เออเอาคว้างรถ แม่งยุดตอดนี่ จิกตีนเขาทุกคน จิกตีนเขาทุกคน นั่นป่าอยู่นี่หลายปะนะทุกคนเลย มาสินกบต่อนี่ เห็นเฮาหลายปะนะ จิกตีนก่อน รับรองป่าอยู่นี่นี่ ไม่มีผิดหวัง
ตู้ใส่กับพวกมันเฮ้ยมันลอยน้ำเหมือน กับพวกทุกปี
จิกจิกจิก โอ้ย ไปใช่แล้วปลาดุกมันนะ จกเอาอยู่นี่ทุกคนเลย เอออยู่เนื้อพวก เอาเนื้อเลย
โดดละลำอยู่
นี่
โอ้
นี่
มันเด้อ
บักดุก <laughs> อ่ะ อืม
สิเต็มเกือบเต็มโคงเลยนะ
โอเคพอแล้ว
เด้อเด้อ เด้อเด้อครีมอยู่เว้ย เด้อเด้อ
งมมือเป่าแล้วเนาะ
ไหลไปแล้วสิไหลชื่อหูนะมันแคบ
โอ้ ผ่านบุญให้เลย
หักหักหักเลย ปรากฏว่า
แม่ย่าตื้อจะดูผมเกี่ยวป่าน
พี่พี่พี่อยู่ไหนพี่มันเข้ามาพี่ มันเข้ามาไหนพี่
ไปเบิ้ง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 
โอ้โหนี่ มันโบราณมันปืด
เอาท่อเอาเลยท่อเอาเลย เอาไปจุ่มอยู่ในจานนะเนาะ
เออ เอาลงพื้น
โอ้ ดังได้อยู่ทุกคนเลย เออเก็บเก็บเก็บ เออ จะโตนี่โหดปวดเศร้านี่นะ ป่าลายทุกคนเลยน้องสาพันอมนะ เก็บหมดเด้อจอนเด้อเด้อพูดละ เอ๊ะ อยู่แยงนี้ก็ได้หลายเติมทุกคนเลย
จะพูดก็ถึงของเหตุการณ์ เหตุที่นั่นที่ครับ
ป่าเสริมก็มีนะ
อยู่ด้วยเหงา
เออ
เฮ้เฮ้เฮ้เพื่อน
ปลา โอ้ย ปลาลงเลย เนี่ย
มีถึงเดี๋ยวจ้ำจ้ะ
หลายเตอร์ทุกคนเลย
ทิมละปาก
ตัวนี้ใหญ่กว่า
จับจับ
ทิมละ
ตัวบักใหญ่นะ
หางได้ เป็นคุลุยออก
มาล้างมือมา
เออ
ออกคือเถอะ
ปลาคอทั้งหมดชุมนี้นะ
เชือกไปหรือเปล่าเช็ด
เนี่ยนี่ก็ปลาคอ
โอ้ยไม่ได้ตึกไม้ทึกโต๊ะเลยเนี่ย
<laughs>
เออเจอมีนะมาซ้อนนะ
เผาน้ำทางนี้ก็
มาวันนี้มามา
เฮ็ด
เขาก็ยืนคือกันนะ
อืม
ในนี้มันค่ะ
ยืนเข่าพี่น้องเอ้ย
กินปลาข้าน้อง นี่บ่ กระปูเลย ปูเลย อันนี้กระปูเลยดินรอง ปูจักที
นอนห้ามฟ้าแล้วสิแล
โคนไปจะกี่อย่าง โอ้
ยอมแล้ว ลงหนองมันมือเถอะ
ใกล้จะโคผมที่ยาเลย
ไม่แต่ทำกับบอดอน บอดอนไอ
เมียชุบนาบ่
มืดมือก็ได้
Như muốn
เกี่ยวลงสองปัญหา
như muốn
โอ้
มือวัน
Thút vào đây hả?
แต่ทำบอดอน มืดมือก็ได้ เขาก็ยอมเขา
เคยลงน้ำ
Mà thiết bịอื่นมีสลัดโดดเนาะ
โอ้ยไฟลงน้ำนะ
หลายนะ
เป็ดพูดละนี่
แม่แหวดนี่แหละ จะไปคุยเจียวอยู่นี่
เอ็ดผู้จีเข้า
โอ้ย
เละเพื่อไปมัน
สเต็ป
จะเต็บส่งโมเดิร์น
มาแล้วเขากินข้าน้องซาเนี่ยเนาะ
สดเลย
โต๊ะอยู่นี่เด้อขยมันปิ้งเด้อ โต๊ะมันปิ้งอยู่นี่เด้อกลุ่มหัวฟอก
เออ เอามาตอนนี้
ทุกเลยครับทุกเลยน้อย
ทางด่วนทางด่วน
ข้างบนล่ะ
ทางด่วน
ว่าเนาะ
โอ้ย
โอ้เอาน้ำน้ำ ตัวเยอะเลยจอดกินเลย
เอาผู้เฒ่ามาลงหนองป้ากำปรี
โอ้ย
เอาเล่าเขาได้นะหนาวจังนิดๆอยู่นี่ บ่สวยหนาวจังนิดๆอยู่นี่
มุดสองจอกละ
ขึ้นมาพักก่อนทุกคน มันหนาวกันละมาหาเผาปลากินก่อน
เบิ่งดูป่าตัวนี้นะ
โอ้
โอ้รออยู่ผู้สองตัวเหี้ยกัน
เผาน้ำกินน้ำ
มามา
อืมอันนี้ละแซ่บ
ดึงดึงเอาตะละดึง
เข้าแก้มเลย
กินปลาข้าน้องนี่ครับ
สำละ สำละ
กินเนื้อก็กินข้าวโพดละคัก
ข้าวมันอยู่เทิงหมด
เนื้อเนื้อทุกคนคือดีนะ
แล้วของยากะลงมาห้อยที่
เรามีจะมาตักสิ
ไผ่
เมื่อนั้นก็ไปหน้าใช้ใจวันป่าเอาน้ำกิน
ไผ่ใส่หมวกใส่สุดเต็มสุด
ฮะเขาอยู่ย่ำ
กิน
ขอไปแล้วใหม่
เออ
เครื่องครับเครื่องมหามั่วอย่างนี้จ้ะ ได้แล้วก็ง่ายเนอะ
ขึ้นสองตัวจริง
เรื่องโง่นะโอ้มีบ่อยู่นี่มีบ่ รถแดงนะบ่ สี่ล้านห้า
ว่าเหรอ
นั่นล่ะ
ของบ่คูณบ่
ห้ามเขาเลยเลย คนเขาเรียนนี่
มาเถิกดำก้นเช้าใหญ่ของเพื่อเช้าเฮ้ย ปอตัวนั้น
เมื่อซ้อมเขาฟ้อนแล้วเขาเมื่อนึงเข้ามาเมื่อ
เจ้ากีมันมันทั้งเลย
บ่
เนื้อใส่ปีงมัน
งอทุนบักหยาง มามีชวนไว้หน้าปุ๊
เอาแล้วไม่ไข่มันเลย
โอ้ยได้ตัวนี่ก็ไปมูกระทาแล้วเหรอ
เอาแล้วไม่ไข่มันสองอัน
มึงว่ามาพี่มาพี่ตัว
เฮ้ยยันบักอันนั้นอีวันขั้วบักนั้นกลุ่ม มันก็เที่ยวออกทนทางกันเนาะ
กบ
เมาอย่างฮะมันเลยลบเนาะ บักอันนี้ เนี่ยมึงบาลานบาลานคนเลย
ไปทิมกืบมาไฟปะ
อืม
คือมันนี้ตาม หาคือมัน
เอาเอาก็มันเอานี่เนาะมันเหลวจนนะ ไอ้กึ่ม
มันบ่ตอบอยู่มันมันเอาสายตาขู่เจ้าเนาะ
บ้านนี้
มาอยู่น้ำได้บักอันนี้วะ
โยมาบ้านนี้ น่าจะโทษเอิญเชื่อ โยมปึ้งขอนห้าหมู
เบอร์บ่บ่
ท้อง
โอ้ ผ่านบุญมักกินแซ่บแท้เอาตัวใหญ่แท้
เอาคักๆเจ้าหวานนี่
คนกินแซ่บเนาะ เผาปลาคอใหญ่ทุกคน ไป
กระลามย่ามหลายตูนแล้วจะได้ยังกิน
เออ
ว้าทุกคนเห็นนะตรงนี้ก็บักใหญ่เลยนะ ผู้ลงผู้ขึ้น เฮ็ดผ่านอม ทางแมคโครเขาก็ซอยเฮ็ดก้อยทุกคน ปลาโตนปลาซุ่มปลาน้อยนะนี่นะปลาขาวปลานั่นนะ นี่ก็เอา
คือไม้นะ
โอ้
ตัวหัวนี่แล้วครับ
เนี่ยหลังตัวนี้โอ้ม ป่านะ
ไอ้โด่ง
ปัดโอ้ยกหนึ่งได้เขาสองยกแล้วชักนะ
สิ
ปลาไข่
ว่าดิ
กินมาด้วย
เขาเอาเขาเอาน้ำนี้น้ำแบบ คนธรรมดาใช่ไหม
โอ้ถึกดำตัวนั้นนะ โอ้ยฟ้าเริ่มเริ่มเด้ ฮะ
เย็นทางนี้ก็
น้อย เจ๊น้อย เป็นยาเป็นยา เกะข้าวเฮ้ย
มาพันห้ำปิ้งก่อน
เย็นเชยยันมามู่ลงจะหนาวโต
คือหอมขี้
เอาแล้วเอาแล้ว
มาตัวใหญ่เอาขึ้นมา โอ้ พันอมเอาตัวใหญ่เฮาเฮแล้วทุกคน สวนหาอยู่
สวนหาหมู โถตกเดี๋ยวปงเขาแห้งหยด เอ้าคือได้ชองตัวนี้เฮ้ย
มันมันฟีแล้วมันปิ้น
กดดันเนาะกดดัน
ได้ขึ้นมาได้แล้ว
เช็คตรงนั้น
กินแต่น้องเขาได้
สี่สิบไม่ความนะ
พอมาเนาะ
เธอบ่ห่างเหินกัน บุมีความสัมพันธ์กัน
ห่างเหินกันได้แล้วหมดดองนั่นดอกเนาะ
ป้านี่เขาเวียนเอาเลย
ตั้งแต่จบมหนึ่งมสองเนาะไปบ่อยเลย
เราไปเถอะไอ้ดอก
กระจายเนาะ
เราจากบ้านแต่เหิงไอ้ดอกนะ
มายังอยู่เนอะนะ
คือนี่คือโมทักษิณนี่ก็น้ำลังหลาย
นี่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  นี่สีละ กับเสียมก็
บ่มานอยู่ป้ากับมานอยู่บ้าน
บอกกิ๊ก
มักหอย
เข้ามานะมึงนะกูหาเกือข้าวไม่เห็นมึงเลย ไอ้นี่
โอ้ไปอยู่ในโอ้ยไปหาอะไร
มามากินนี่กินเบน
แล้ว
มามามา
มาตลามาตลามาตลาเลย
ภาษาอะไรก็มีแล้ววันนี้
ภาษา
ยายล่อยายล่อหอม
เออไปป้าครับไปยันบักอันนั้น
ได้หาไว้หมดนี่แหละ
สาลี่
น้ำมากินไหม
เอาเบียร์ให้มันก็ได้ฮะมันบ่มีน้ำ บ่มีน้ำเอาเบียร์ให้ก็ได้
เนาะ
อืม
เมื่อ
ก้อยก็แล้วบัดนี้
เอาไปกินแห้งเดี๋ยวพลวาจุ๊บคนจุ๊บมันบ่ซา
เอาไปเลยไปเลย
มาพี่
เออเอาไป
ขอขี่มันนะขอขี่มัน ขอขี่
มามามาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน เออ
ขอขี่มัน ขี่มันสุกบ่
ตรงนี้ก้อยทุกคน
เอาไป
กินข้าวน้องซานี้เลย
โอ้ยขี่บ่สุกอันนี้
เอาไปได้
ขี้ปลาคอใหญ่
มันไม่สุกนะเว้ยเฮ้ย
น้อย
ข้าวหาย
เอาให้ได้ เอาก้อยปลาได้
เดี๋ยวนี้เราเนาะ
เอาไปพุ่นก็เถอะ เนาะมันนะครับเพื่อมาเล่นพี่
มาพี่รถ อันใดเสือมีโฟดมีเพื่อมาปูได้เนาะ มีละ
นี่เดี๋ยวยางเพิ่มมาเป็ด
ซุ่มเซล มาทุกคน พร้อมแล้วบัดนี้นะ ทั้งเผาได้ทั้งก้อยได้
เอามานะ
โอ้ มานซ้ำท้ายแล้ว <laughs> พอดีขึ้นมากินข้าวเลยตรงนี้ทุกคน
ลงน้ำหลังมาน้ำหลัง
บักใหญ่นี่
นี่ เห็นบ่
ลงน้ำกับมันเฮาป้ากับมัน ไปกินข้าวกันบัดนี้
ลงมาแล้วเอาเนาะตัวนั้นเออ ได้จากนี้
แล้วมันชุกกับทางไม้วะ
เห็นเขากินปรากฏเมื่อกี้ก็เต๊กแล้วยิงกับเขา อ้าวกินอยู่
แล้วกลุ่มปลาซ้ำ
กิโลถ้วยแก้วนะจำอ้ายจำปิ้งปลา
มาดูมือนี้ มือเฮา โยเฮากินปลา
แม่ย่างเป็นเรื่องมันเลย
ตัวก็กินเนาะ
ไม่ปล่อยอย่างงี้
ผ่าข้าวยาวขนุนอยู่ทุกคน
ย่อมอกอ่ะ
ยับเอามาอม
เขาจะมาเราจ่อยกันจังก่อน
เดี๋ยวไอ้ต้นพอกินห่างมัน ถ้าลูกกินโหมันลูกเป็นผู้ชอบผู้ห่าง
มือหนามาพอได้ผมพอได้เหลวเยอะนู้
กินเนี่ยเลย
มันเป็นตัวหัวนะเนี่ยเลิกก็มีแต่เคยแพ้เลยเนาะ มีพลาดโกงนั่นก็ได้
ถ้าเขาเฮ็ดเจอจะเจอ เป็ดนี่ ลูกเคยลูกเคยเด็ดแค่เพชรพอเท้าเลย มากินเนี่ยก้นกินแก้วกับ ผู้พอเท้ามาคุยเอาคุยเอา แต่พอคือคุยแล้ว พอมักในนี้ ลูกขี้ดูน อืม ลูกมันไม่ ไปมามาไล่ลงนี่แล้วบ่มนี่มันเข้าเลย
เป็ดเป็ดโจมตีมัน
ในพานเป็นหิงหรือเปล่าวะนี่
บ้ายิงแล้วที่ไหน
เอาเพื่อน
เอาเฮ้ย
เพื่อนไม่กินเลย
โอนมาเพื่อนไม่กิน
มีปีกินซะ
ยานคนแน่เนาะ
เด้ทุกคน ป่านี้เฮาตึกมื้อนี้ได้หลายตึก และก็ยังมีอีกสองคลอง อ๋อมีแต่ตัวใหญ่ทุกคน เบิ้งยกตัวใหญ่ออกมาเบิ้งก็ อือหือนี่โอ้โถ สำแขนโป้งทุกคน ง่ายยับเจอเลย อืม
ไปเลยย้ายหนองนั้นบ่มี
นี่ อ่าโถนี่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 
หนองนั้นคือยาวห้อมเด้ ห้อมแต่ชื่อหนองนั้นนะคะยาว
สุดยอดทุกคน นี่ อันนี้เฉพาะตัวที่ใหญ่นะทุกคน แล้วก็ตัวที่น้อยน้อยๆเนี่ยก็ นี่ตัวที่ห้ามห้ามลื่นดำพาซ้ำเห็นนี่ก็นะ ได้หลายทุกคนนะนะ ลงหลายคนหลายคนหลายเอาแล้วก็ได้มันก็เลยได้หลายเนี่ย ป่าธรรมชาติทั้งหมดนี่นะ นี่
ไหนนะ
ตัวบักใหญ่ทุกคน เออโธ่
เราได้นี่นะห้องห้องห้าม
ยอดนี่ อืม
เราได้นะมาสู้จะได้นะกลับมาไหม โอ้ยตู้จังนั้นกลับมา กันจะโค้งกัน
โอเรนได้มียักตัวอัน แต่ไปโฮมิงวัน ไหลมันได้ยิ่งมันน้อยคน เขาถึงตัวนี้มีแต่ไทโดนเหลนโอ้โหเฮง
นี่
เฮ้
โอ้ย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 
เฮ้ยยังยังเรียนอยู่เลยนะ
โอ้
บอกสิว่า คนมอง มันย้าย
กำจนบ่หุ้มทุกคนกำคัด กำบ่หุ้มเลย โอ้ย
แม่ ฝากกระตุกเล่าเจ้านี่ไปที่เราล่ะเย็นไปเย็นมา ฝากกระตุกเล่าเจ้า
เรียกว่าลงวานแหจนปีลง
หลังจากเรากินข้าวกินน้ำอิ่มทุกคน แล้วก็มาโตนนองตัวนี้มาโตนนองเทิงก็ได้ตื้มบ่หลายไปเลยทุกคน แล้วก็สิพากันขึ้นแล้ววันนี้นะ นะปลานี่ก็ตัวนี้ชุ่มปลาขาวนะ ปลานี่นะหลายทุกคนเลยเอามืองมมือเป้าก็ได้งมมาตามแคม มันงอม นี่ตัวนี้ก็ปลาคอปลานะก็ได้สองคลองสามคลอง นี่ตัวใหญ่ๆได้มีสามตัว นี่ พอได้อยู่ได้กินทุกคนเลยมาโซนกันมาลงหนองสระมื้อนี้นะ ฮะเดี๋ยว ตัวนี้นี่ เขาเจ้าว่าเสียมือแบ่งกันตะบ้านทุกคน เดี๋ยวเฮากะสิบ่ได้ถ่ายต่อให้เบิ่งนะเดี๋ยวมาฮอนนี้สิขอฝากไว้ส่ำนี้ทุกคนคลิปนี้ ใดๆก็ขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามให้เบิ่งครับชมนะพบกันวิดีโอหน้าทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย